ห้องน้ำล้างรถเนี่ย อ่า ถ้าเราไม่เห็นฟองเราคิดว่าสะอาดไหม ไม่สะอาดใช่ไหมคะ ความรู้สึกว่าไม่สะอาดมันเหมือนกันน้ำยาอเนกประสงค์ของครูก็มีฟองอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีทีนี้เป็นน้ำหมักแล้ว จากเมื่อกี้เป็นสมุนไพรผง สมุนไพรคั้นสด รวมกันสองตัวเลยนะเดียวก็ได้ หรือจะใช้คั้นสดอย่างเดียวก็ได้การทำสบู่นะคะ แต่ครูให้ทั้งสองแบบเลยไปในตัวเป็นเป็นอะไรคะ two in one ไปเลยนะคะ เหมือนกันนะคะ มาทำอเนกประสงค์นะคะอเนกประสงค์ของครูจะเป็นน้ำหมักแล้ว เรียนรู้เรื่องปุ๋ยกันยังยังใช่ไหมคะ ยังไม่ได้เรียนรู้ เดี๋ยวคงได้เรียนรู้เรื่องปุ๋ยกัน แต่การหมักของของฐานคนมีน้ำยาจะใช้สมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวเท่านั้น ฐานปุ๋ยเขาจะใช้สมุนไพรอยู่เจ็ดรส เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กับวิทยากรปุ๋ยเขานะคะรสเปรี้ยวของฐานคนมีน้ำยามีอะไรบ้างคะ
มะนาว
มะนาวถูกต้อง มะกรูด มะเฟืองเปรี้ยว อะไร อะไรนะ
มะขามเปียก มะม่วง
มะม่วง แต่พวกนี้กรดเปรี้ยวมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีพวกมะนาวนะคะ มีมะนาวตะลิงปิง อ่า มะดันพวกนี้ที่เป็นเปรี้ยวจัดๆเนี่ยมาทำน้ำหมักรสเปรี้ยวจะดีมากๆเลย น้ำหมักรสเปรี้ยวไม่ได้ไม่ได้เด่นในเรื่องของการทำอเนกประสงค์เท่านั้นคำว่าอเนกประสงค์ของศูนย์มาบเอื้องเนี่ยก็คือทำแล้วล้างจานได้ซักผ้าได้ล้างห้องน้ำได้ล้างรถได้ ทีเดียวกระมังเดียว เดี๋ยวพวกท่านจะได้เห็นว่ามันดีเออมันทำมันมันมันใช้ได้ทุกอย่างเลยเนาะใช้ให้สามีของเขานะคะโซเดียมโลริลอีเทอร์ซัลเฟตอ่านี่มาจากขยะเป็นขยะจากปิโตรเลียมนะคะมันเป็นมันคือขยะ ขยะจากปิโตรเลียมที่เขาที่เขากลั่นน้ำมันไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำขยะของเขาเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยทำอะไรแล้วมันก็ยังเหลืออยู่เขาก็มาใส่สารพวกนี้ลงไปนะคะ มาใส่สารพวกนี้ลงไป เราก็เลยเรียกกันมีชื่อเรียกเล่นๆว่าคุณ เอ็น เจ็ดสิบ เวลาไปซื้อก็บอกเขาว่าซื้อ เอ็น เจ็ดสิบ เท่านั้นโลเท่านี้โลก็ว่ากันไป
ช่วยในเรื่องของอะไรครับ
อะไรเหรอคะ
ตัว เอ็น เจ็ดสิบ
ตัวฟองไงคะทำให้เกิดฟอง ตุเอาไม่ได้ฟังอีกเนาะ หนึ่งขวดอยู่ประมาณหกร้อยหรือเจ็ดร้อยหรือใครจะใส่หนึ่งลิตรก็ได้นะคะ ประมาณหกเจ็ดร้อยซีซี เอ็น เจ็ดสิบครึ่งกิโลกรัม นี่นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ ครึ่งกิโลกรัมนะคะอ่าแล้วก็จะมีนะคะเกลือตัวนี้นะคะเป็นเกลือที่ไม่มีไอโอดีนเดี๋ยวไม่รู้พี่เขาจะสงสัยอีกป่ะเป็นเกลือที่ไม่มีไอโอดีนเพราะหนึ่งไอโอดีนเนี่ยไปทำพวกยาทำพวกลิปสติกทำอ่าครีมทาผิวความพวกเวชภัณฑ์ต่างๆหมดแล้วเหลือแต่แค่ความความเป็นด่างด่างนี่เค็มไหม เค็มนะคะเพราะฉะนั้นเหลือความเค็มอยู่เขาก็ไม่ทิ้งหรอกนะคะเขาก็เอามาอบมาทำให้มันแห้งแล้วก็ปั่นแล้วก็บดให้มันละเอียดแล้วก็มาถ้าร้านเคมีภัณฑ์เขาจะเรียกผงข้น แต่ยังไงครูก็ยังเรียกเกลือเพราะมันก็มาจากเกลือนี่เองนะคะเหยือกของครูทุกใบจะจุน้ำได้สองลิตร ครูจะให้กลุ่มละสี อ่ะไอ
สีละสี
สี สีละสีละหนึ่งกะละมังหรือหนึ่งชุดนะคะขั้นตอนการทำนะคะทุกสีเลยเดี๋ยวครูจะปล่อยละนะคะครูจะเริ่มปล่อยละ ขั้นตอนการทำได้ของไปแล้วยกออกให้หมดเลย ครูเป็นโก๊ะกับพี่เขาแหละ
อาจารย์อาจารย์ครับไอ
ค่ะ
เคยเคยมีการเทียบไหมระหว่างของของตลาดกับเนี้ยความสะอาดอะมันใกล้เคียงกันแค่ไหน
ไม่รู้นะครูว่าครูดีกว่าเสื้อหมอห้อมครูใส่มาจะพอสิบปีแล้วก็ยังเป็นแบบเนี้ย
มั่นใจว่าดีกว่าของท้องตลาดหมายถึงเรื่องความสะอาดนะ
ครูดีกว่าแล้วถูกตามแล้วไม่อ่าเรื่องความสะอาดครูว่าของครูดีกว่าแล้วหนึ่งนะตรงครึ่งหนึ่งเกลือใส่หมดไหม ครึ่งหนึ่งใส่หมดถูกไหม ถามว่าใส่หมดไหมไม่หมดอ่าแค่เกลือครึ่งถุงแล้วคนให้เข้ากันพอเข้ากันดีแล้วเทน้ำหมักลงไปให้หมดเลยนะน้ำหมักหมดน้ำหอมหมดเลยแล้วคนให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วเหยือกของครูทุกใบจุน้ำได้สองลิตรเพราะฉะนั้นน้ำสี่น้ำสี่ลิตรก็มาสองเหยือกแต่สองเหยือกไม่ได้ใส่ทีเดียวหมดนะใส่ทีละครึ่ง น้ำน้ำสองเหยือกเท่ากับกี่ครั้ง สี่ครั้งนะคะอ่าเห็นไหมคูณได้แล้วได้สี่ครั้งเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อใส่น้ำหมดเรียบร้อยเหลือเกลืออยู่ครึ่งหนึ่งเรียกครู เดี๋ยวครูจะไปใส่เกลือให้อันนี้ครูต้องใส่ให้เองและครึ่งสุดท้าย ถ้าไม่ใส่สีขมิ้นลงไป ถ้าไม่ใส่ขมิ้นลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชาเนี่ยมันจะเป็นน้ำสีแบบนี้ใสแจ๋วเหนียวข้นมีฟองแบบนี้ แต่ถ้าใส่ขมิ้นลงไปมันจะเหมือน น้ำยาล้างจานบริษัทบริษัทหนึ่งอ่า บริษัทหลายๆนะคะจะไปเหมือนของเขาถ้าไม่ใส่สีขมิ้นลงไปมันก็จะเหมือนบริษัท เอส เอส อ่านะคะ ครูเอ่ยชื่อแค่นี้นะอ่าไม่รู้ใครอัดครูไว้มั้งเปล่านะคะแค่นั้นเองถ้าใส่สีลงไปก็ได้ไม่ใส่สีขมิ้นลงไปก็ได้ครูไม่มีสีอื่นให้เพราะว่าต้องการให้เข้าสู่ในเรื่องของการใช้สมุนไพรให้มากที่สุดโอเคนะคะอ่ะ น้ำน้ำในก๊อกเนี่ยนะคะ เป็นเบนซินเป็นเหมือนเนี่ยน้ำน้ำประปาตามก๊อกเนี่ยค่ะ